ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการหาลิมิตของฟังก์ชันนะคะ โดยการใช้ทฤษฎีบทลิมิตเข้ามาเกี่ยวข้อง เราจะต่อจากชั่วโมงที่แล้วค่ะ ค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราได้ไปทั้งหมดกี่ข้อคะ 3 ข้อ ข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคาบนี้นะคะ ก็ต่อเป็นข้อที่ 4 ค่ะ เรามาดูนะคะ ในกรณีแบบนี้ก็คือ เราแทนค่าโดยไม่ได้ พอแทนค่าไปแล้วเนี่ย มันก็กลายเป็นตัวส่วนเป็นเลข0ใช่ไหมคะ เพราะว่าลองแทนได้ลบ4ซิลบ4บวก4ก็เหลืออะไรคะ เหลือ0เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องเรามาดูกันนะคะ เราสามารถทำได้ โจทย์คือลิมิต x กำลัง2ลบกับ16ส่วนด้วย x บวกด้วย4 x เข้าใกล้ลบ4เราก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวนี้เลยสูตรผลต่างก็กลายเป็น x x บวก4ลบด้วย4นะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอะไรคะ เป็น x บวกด้วย4เราก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ปึกเพราะฉะนั้นจะเหลือแค่อะไร จะเหลือเพียงแค่ x ลบด้วย4เราก็ทำไงคะ แทนค่าเลยค่ะลบ4และลบไปอีก4เพราะฉะนั้นกลายเป็นลบ8ต่อไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5คือลิมิต x กำลัง2บวก x ลบด้วย6ส่วนทั้งหมดด้วย x ลบด้วย2เราลองสามไปแทนซิไปแทนแล้วตัวส่วนทำไม มันเป็น0ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบตัวนี้ x กำลัง2บวก x ลบด้วย6ส่วนด้วย x ลบด้วย2เมื่อ x เข้าใกล้เลข2ก็ใช้วิธีการแยกเลยค่ะอะไรคูณกันได้ลบ6บวกกันได้บวก1เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเลขอะไรคะ เลข3ถูกไหมคะ กับเลข2แต่เราจะใส่บวกลบยังไงนะคะ ใส่ให้ถูกนะคะเราก็ต้องใส่นะคะ ตรงนี้กับลบ2ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอะไรคะ x ลบ2เราก็จะตัดกันปุ๊บ เราก็จะเหลือเพียงแค่อะไรคะ x บวกด้วย3เพราะฉะนั้นก็แทนค่าไปกลายเป็น2ลบ3เพราะฉะนั้นคำตอบคือลบ1ค่ะ เรียบร้อย